ตีแมวหนูหนูยังโกรธเลยเพราะว่าเขา
เออ
อืม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายใครอ่ะ
ไม่ฉันรู้แล้วไงยังไงเขาก็ไม่มีเศษ
อืม
อ
อ๋อื
ม
อืม
จะบอกว่ายอดวิว
ใช่
คลิปนี้นะคะพุ่งไป
อืม
สิบสามจุดห้า ล้าน
อืม
มีคน repost อีกเป็นแสนแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากคือตอนนี้ใครที่ดูไลฟ์อยู่คอมเมนต์เข้ามารู้สึกยังไงเห็นคลิปนี้แต่สำหรับฝ้ายคือข้างในสั่นมากกระพือมาก
ที่ตบหน้าเนี่ยนะ อืม
ถ้าเป็นแม่ถ้าถ้าถ้าเป็นแม่เด็กทำไง
บอกเลย ฝ้ายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แม่เด็กเอาเรื่องสิ
ฝ้ายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตบหน้าลูกสักกระเด็นอย่างนั้น
เอาจริงคือถ้าเกิดคุยกันแล้วเขาไม่สบายก็อาจจะเมตตาว่าแบบต้องรักษาคือคุณป่วยคุณต้องไม่เป็นครูคุณต้องอยู่โรงพยาบาลค่ะ
อืม อืม
แต่ผมว่าในคอมเมนต์อะนะในคอมเมนต์ชาวเน็ตอะไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
เนี่ยแนะนำควรดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอย่าให้คุณครูคนนี้เข้าไปได้
อืม
ใช้ชีวิตวัยเกษียณในเรือนจำเถอะครับ
นั่นไง
อ่ามีคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากเป็นแม่เด็กเอ้ยอยากเป็นแม่เด็กแล้วก็ชากหัวครูตบ
อยากเป็นแม่เด็ก นี่
ตบ
มีสิ
ตบเห็นแล้วขึ้นเลย
คอมเมนต์ต่อไปขออ่านค่ะ
นี่ โอเคเอา
เอาเลย
เขาบอกว่าอีแก่บ้าอำนาจเป็นลูกหลานกูจะตบมือให้ฟันปลอมหลุดเลยอันนี้หนูไม่ได้พูดหยาบคายนะเป็นคอมเมนต์
ดูอ่านตามคอมเมนต์เออ
แต่แค่ อินมันอินพี่มัน
มโห
เห็นแล้วสั่นอะ
นี่ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง